สุนารีเยี่ยมลูกสาวคนใหม่ ขออย่าตาบอด อุ้มน้องหมาคนอื่น รู้ราคาแล้วรีบวาง เพิ่งดูแลลูกสาวคนใหม่ แห่ชมน้ำใจงาม สุนารีราชสีมา โพสต์คลิปแคดดี้น้องหมามีแผลโดยเฉพาะที่หัวมาดูแล พร้อมเผยว่า แคดดี้สาวร้อยเอ็ดลูกสาวคนใหม่ของสุ ตอนนี้แม่สุภาวนาอย่างเดียว ขออย่าให้แคดดี้ตาบอดสองข้างเลยนะขอไว้ให้หนูมองเห็นสักข้างก็ยังดี สาธุ โดยมีเพื่อนๆในวงการ เช่นแหม่มสุริภาเข้ามาคอมเมนต์ว่า สุดค่ะพี่สุ ไฮอาภาพรก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมนักร้องลูกทุ่งรุ่นพี่ด้วยว่า สาธุ ขอให้น้องมีตาให้เห็นสักข้างก็ยังดี นางฟ้าจริงๆผู้หญิงคนนี้ ขณะที่แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องหมาล่าสุด สุนารีโพสต์คลิปไปเยี่ยมน้องหมาสองตัวที่คลินิก ทั้งแคดดี้และแต้มน้องหมาพิการ พร้อมบอกด้วยว่าวันนี้หลังเสร็จงาน แวะดูลูกๆที่คลินิก แคดดี้แผลที่หน้าดีวันดีคืน ส่วนสาวแต้มก็พิการตลอดชีวิต ผ่าตัดไปก็ไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่า แบบนี้น้องให้ชีวิตง่ายกว่า สองสาวน่ารักมาก กำลังใจของแม่สุก่อนจะโพสต์ภาพอุ้มลูกชายชาวบ้าน พร้อมแคปชั่น รู้ราคาถึงกับรีบวางด้วยว่า เดาสิคะราคาเท่าไหร่ เมื่อวานไปเยี่ยมแคดดี้กับแต้ม เจอลูกชายชาวบ้าน เลยขออุ้มนิดหน่อย แต่พอรู้ราคารีบวางเลยค่ะ โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ ราคามีถึงหลักหมื่นหลายหมื่น และหลักแสนบาทเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด